เอาละครับมาแล้วทางด้าน NBT สงขลาแล้วนะครับได้มีการบันทึกเทปถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2565 นะครับมีหน่วยงานราชการภาคเอกชนและสถานศึกษาเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาก็ได้มีการบันทึกเทปถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2565 เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยจัดให้หน่วยงานราชการภาคเอกชนสถานศึกษาสมาคมจำนวน 28 หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณนะครับโรงเรียนวรนารีเฉลิมโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยโรงเรียนมหาวชิราวุธเทศบาลเมืองสิงหานครโรงเรียนอนุบาลสงขลาเทศบาลนครตรังศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกสภาสมาคมผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ชมรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้พสบจชตหอการค้าจังหวัดสงขลาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 ภาคใต้จังหวัดยะลาศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่เป็นต้นนะครับ
ทางนี้ค่ะการดำเนินการบันทึกเทปถวายพระพรก็เป็นไปตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะคะตามที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขากำหนดอย่างเคร่งครัดค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายนะคะการสวมหน้ากากอนามัยตลอดการบันทึกเทปถวายพระพรยกเว้นผู้ที่กล่าวบทอศิรวัตรราชดุดีเท่านั้นค่ะแล้วก็การยืนเว้นระยะในการถวายพระพรเหมือนอย่างที่เห็นนะคะสำหรับเทปถวายพระพรค่ะก็จะนำไปเผยแผ่ออกอากาศในห่วงวันเฉลิมพระชนมพรรษาเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยทุกคนค่ะสามารถรับชมผ่านทางช่อง 11 NBT South แล้วก็ NBT 2 HD ได้นะคะ